เบรกแล้วเบรกไม่อยู่คือผมเบรกสุดตัวแล้วเมื่อกี้ของรถของเออเออเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวเดียวเฮ้ยยะเออเฮ้ยเดี๋ยว,ยว,ยยะยยวจะเย็น สวัสดีครับพบรายการพี่หมีทีวีรายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ในเกมคาร์แมชินิคซิมูเลเตอร์2021นะฮะวันนี้เนี่ยผมไปเจอไม่ต้องเรียกว่าครั้งที่แล้วไอ้ครั้งที่ผมไปตามหาคันนั้นน่ะไอ้คันนั้นน่ะและผมก็เลยได้เจอคันนี้ครับทีนี้วันนี้เราจะเอาคันนี้ไปแตกนะครับก็คือมาสเตนเคนบ็อกนะฮะย้ายเข้าไปข้างในเลยฮะยกรถขึ้นไหมเง,งข้อดีของคันนี้ก็คือมันไม่มีเครื่องยนต์มาแต่แรกนะครับเราเพียงแค่ลื้อทุกอย่างออกให้หมด You oh shit. You to the oh. That thing there, homie? Hey, hey, hey. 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 hey, hey. hey. Let's go. Cause I'm feeling like I'm winning, and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. But I know that I don't, and I won't ever stop. Cause you know I gotta win every day, day. Did we believe in the pop me? you would never flop me. And another nigga be a little cocky. You ain't never gonna. Every time I come, a nigga gotta sit it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta flip it, then I gotta show that every little thing a nigga be doing cause it doesn't matter. Cause I'm getting everything, everything, bada boom, bada bang. Do a lot of things, dip it to a couple niggas, that I always win. Then I gotta get it, again it, get get it again. ตอนนี้เราก็ลื้เสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถลงมาแล้วก็จะมาเอาพกน้ำออกทีนี้เราก็จะซ่อมตัวถังก่อนเลยฮะมับเข้าให้มับเข้าให้เนี้ยอ,ออกไปเลยฮะเป็นเดร์เพราะเดี๋ยวเราเราต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะฮะอันไหนเอาออกได้อ,ออกให้หมดเลยครับไฟท้ายน่าจะหมดแล้วนะภายในมีอะไรที่เอาออกได้บ้างไหมอะไรไปอู่ล้างรถเลยอ่าตอนนี้เราอู่ล้างรถแล,ล้วครับเราจะล้างรถตอ่อเสร็จปุ๊บอะไรกงที่เราล้างรถเสร็ แล้วนะก็เรียบร้อยเลยสวยงามเหมือนใหม่เราจะย้ายมันไปที่กระดาเฮ้ยเราต้องไปประกอบเครื่องก่อนนิวาชิปหายแล้ว <c oughs> So let's make a song. I got so much as we all get along. Uh, uh, uh. I smoke weed. Uh what well, What are calling, what are calling um อ่ะตอนนี้เราก็ประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปใส่ที่รถเลยนะฮะทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเราวางเครื่องเราไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะต้องใส่ช่วงล่างทั้งหมดนะฮะยกขึ้นไปก่อนเราก็จะประกอบได้เต็มที่ Love don't live here anymore, per her caption. Manipulate, penetrate, no niggas tactics. Sunday service, you a long way from Calabasas. The face of struggle rap, Yes, yeah, still not making traction. Give it up already, cut your losses. All our ancestors built doggers, all this cost Splitting pennies on the stream, man, how we bosses. Why your voice turn savage? Pray you've never crossed us. My offering, press go towards the sun. No woe was ever one without no paper Wait, On who to say, you boy go get you some gratitude. You look like food. Don't confuse the hate with love. Holy water for a sponsor who do pain better than us. No dying in the city that you never could call home. No heaven for a sinner, baby. Tell me where my dogs go. No mind on the money, money on the mind. And when it comes to mind, Bloodshed on the concrete and it made a money tree. Moon selling at the moon, baby. Tell me what you see. Pay my taxes, watch your sins, but I ain't living on my knees but you, Sunday morning, I'm gon' get right. Sunday morning, I'm gon' get right. ผมคิดว่ามันน่าจะเสร็จแล้วนะฮะแต่ลองดูเดี๋ยวเราเจะไปซื้อยางนะฮนะ,ะ,ะซื้อยางแลซื้อล้อ ใส่ยางเข้าไปนะฮะก็ดูยางให้ดีนะว่าแม่งยางหน้ายางหลังทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงมานะแล้วก็เราจะต้องใส่พวกชิ้นส่วนพวกม้อน,น้ำอะไรข้างหน้าให้เสร็จเรียบร้อยก่อน่อกเสร็จจะบอกว่ามันไม่มีกล่องฟิลนะอ่ะลองดูอาจจะไม่มีกล่องฟิลก็ได้นะเดี๋ยวเราจะย้ายมันไปที่ไปที่ข้างหน้าลงจอดรถก่อนคือทุกครั้งเนี่ยผมจะประกอบรถทั้งหมดเสร็จก่อนใช่ไหมฮะแล้วค่อยเทสแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมเบื่อที่จะไปเทสตอนนั้นแล้วผมจะมาเทสตอนนี้เลยเฮ้ยลองตารถดิ โอ้โหเลยได้อยู่มาทีนี้เราจะประกอบร่างไงคนละประตูกันจริงด้วยเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ไปย้ายไปที่ทำสีอือันนี้แหละกดไปเลยมาให้ เดี๋ยวเราจะไปเทสต์รถกันนะฮะสปีดแท็กดูซิว่าเราจะได้ความเร็วเท่าไหร่อ่นนะฮะเอ้ยแม่งขาดชิ้นส่วนอีกแล้วเมื่อกี้ผมก็พยายามเช็คแล้วนะว่ามันไม่มีอะไรขาดแล้วอะ่ะมันก็ขาดจนได้ว่ะทุกคนโอ้โหนี่งอืมได้สักทีมาอืมเอาเรื่องอยู่นี่เสียงนะอู้เฮ้ยผมว่ามันแรงมากเลยว่ะเฮ้ย ในขนาดนี้เหรอนี่ขนาดยังไม anyway, ่จูนนะเนี่ยหสร้อยสิบปีพระเจ้าผมเจอรถแข่งผมแล้วผมจะเอาคันนี้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะเอารถคันนี้นะฮะไปแข่งแจ็คใช่เราจะไปรีวิวสนามแจ็กกันนะฮะผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่รถคันนี้มันแรงมากนะครับโอ้เบรกแล้วเบรกไม่อยู่คือผมเบรกสุดตัวแล้วเมื่อกี้ใหมดิ เนี่ยทุกคนดูได้เลยมันเร็วจริงนี่ขนาดยังไม่จูนนะทุกคน,กคนถ้าเอาไปจูนแล้วคันเนี้ยคือข้อดีของรถเองเออ,เ,อ,อเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเอ้ยอยเฮ้ยเดี๋ยวจะเย็น พึ่งประกอบมาน้องใจเย็นหน้องน้อง้องใจเย็นก่อนนะข้อดีของรถเป็นพวกเครื่องคาบูเนี่ยก็คือมมนสามารถจูนคาบูได้จูนกล่อง e c ซได้แล้วก็จูนเกียร์ได้แต่ถ้าเป็นรถเทอร์โบอย่าง R35 อย่างเงี้ยเราทําได้อย่างมากก็แค่จูนกล่องจูนเกียร์แต่เราไม่สามารถจูนคาบูหรือจูนเทอร์โบได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมองว่าถ้าเราจะเล่นรถแข่งเอารถไปแข่งแดงเนี่ยสักคันหนึ่งอะนะฮะคุณควรจะเลือกรถที่เป็นเครื่องคาบูนะฮะผมมองว่านี่ขนาดเดิมๆแม่งยังสคนถ้อยสิบว่อะทุกคนถ้าเกิดว จุนกล่องจุนข,นขบูผมว่าอย่างน้อยนะแม่งต้องมี320 340อ่ะโอเคคนระับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับรถด,ดิมคาห่้าของเ n นบ็อกอะนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้บายบายจ้า